น้ำอยู่นี่อันนี้นะ
นี่ยังว่ามินนะ นี่เอาขนมไหม
ตอนนี้น้ำเยอะนะน้ำเขาส่งมันบอก
แปะเลย
เปียก สาวบ้านท่าดอกแก้ว ทักทายสาวบ้านก็บ่แม่นสาวท่าดอกแก้ว สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ สบายดีสาวด้วยสบายดี อยู่ไทย อยู่ไทยหรือลาว อยู่ลาวจ้า มากินข้าวเปียก แตงอ่อนไปไสล่ะแตงอ่อน แตงอ่อนกลับแล้วจ้า สาวเก๋น้องสาวเจ้ามานำบ่ บ่ได้มา มากับน้องจียอน มากับน้องจียอน เดี๋ยวไปกดน้ำมามีนะ ได้ เอาน้ำมามี
น้อยปะ
จอกอันเด้อ แตงอ่อนไปไสแล้วกลับบ้านจ้าพี่ไอปอนถามหาแต่แต่แต่แตงอ่อนเนาะไอปอน <laughs> โอเคน้องสาวเจ้ามานำบ่ สบายดีทุกคน มากินข้าวเปียกนำกันเด้อ นำท่า พากันกินข้าวหมดแล้วบ่เนาะ พากันกินข้าวเที่ยงหมดแล้วบ่เนาะทุกคน นี่ก็ตัวนี้ มันหมดแล้ว แฝดมานำบ่ น้องแฝดไปโรงเรียน แฝดไปโรงเรียนในตนใจ น้องแฝดไปโรงเรียน
แค่นี้ นี่ค่อยมากินเลย
แล้วไปกินปะ เราใช่มาละ
ยัง
แซ่บจมูกเด้ ไปไสกันเบิดแล้วน้อ เล็บตะเลินิ้วดิ่ง แฝดคือได้มาอยู่ เออมาเห็นอยู่โรงเรียน <laughs> มาฝาก ฝากเบิ่งอ้าย ฝากว่าเพิ่นอันนั้นบ่ ว่าเพิ่นไปได้บ่ ถ้าติดโรงเรียนก็สิแบบโรงเรียนอยู่เลย มาฝากพ่อเฒ่า ตอนแรกอะมาฝากพ่อเฒ่า แล้วก็เห็นแบบว่ามีรถ มีแบบหม้องเราฝากเด็กน้อยนะ ไปหม้องเรียนนะ ก็น้องแฝดไปฝากว่าอยู่เรือนขี้ดื้ออย่าเบิ่งแต่โทรศัพท์ อย่าไปเรียนนำอะล่ะ มีรถ มีรถมารับมาส่งเดะ เขาสิมารับประมาณส่งเจ็ดโมงสี่สิบ ห้าสิบ มาส่งประมาณสี่โมงกว่ากว่าก็มาส่งอะนะ เพิ่นได้สำบายอะนะ แต่ว่าเพิ่นก็มีแต่อย่าไปโรงเรียน อย่าไปโรงเรียน พานางกินกะปิ ไปไสกันเบิดแล้วออกเบิดแล้ว ออกหมดแล้วเหรอ
ฮัลโหลอยากกินลูกเนี่ยบะมิด
เจ็บขา เจ็บตีน ท่านกัดเท้า ฝนตก ฝนตกบ่ อ๋อ เมื่อกี้นะฝนไอ้ลืมเนาะ บ่ทันได้เก็บเสื้อผ้าซัก ตากผ้า ซักผ้าแล้ว เมื่อยเมื่อยมื้อนี้ หาก็เฮ็ดเวียกแล้ว พากันกินข้าว พากันกินข้าวตอนเที่ยงแล้วบ่พี่ๆ มาแล้ว เจ็บเดะ
มีแต่ถั่วเดียวนี่
มีกะปิบ่ล่ะ เอากะปิไป นี่บ่
มาแม่
กะปิ กะปินี่ทุกคนนี่ นี่
ยังนะ โอ้
มาเด้อทุกคนกินข้าวเปียกนำ
มันดีนะ
กินข้าวเปียกนำกันเด้อ บ่ทันได้ซิมกันโน่
ใช่ปะ
ก็โน่อยู่ น้ำตาล จียอน คนสวยกินได้ไหมล่ะ
ฟังแล้วนั่นนะ แค่หัวนะอ่านซะก่อน เอออย่างนี้ฟังมาเลย ไม่ตอบ
เดี๋ยวกระดาษเอาในกระดาษ กินน้ำอะไร
ถ้ากินได้แล้วเอาอะไรที่ไปขีดนะ
กินแม่หมูกรอบ
เอา
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เอา
พริกไทยบ่ล่ะ
ต้องแบบตุ๊กตา บอของ
พริกไทยป่น
กะเพราทะเลเบอร์สอง
ลอยทั้งลุมมันคือไปเลยลอย
ทีนี้ยังคนสร้างยังงาน มันบ่เคยกิน ก็เลยเที่ยวป่าไปกินที่แซ่บเลย
อันนี้มันคืออะไร ก็เป็นไงจากหน่อยนึง สาวลาวเหรอใช่ค่ะ
เอาลาดด่านงัวเด้อ ลองเบิ่งไปได้ลาดด่านงัว แล้วที่เข่าอยู่บ่ล่ะ
จอกกันเด้อ
ฮะ เออเขาลาดหนางัว เขาเอาลาดหนางัวเด้อตัวข้า ลองเบิ่ง ผมเคยกินทุกอย่างแต่ทุกอย่าง นี่เป็นชื่อแซ่บสมชื่อบ่
คุยกับปีทุกคน อ๋อฝนตก
ไม่ข้าง
ทุกคนลงไลฟ์กันเด้อไปบอกเขาอัน